สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยทีมงานแบตเตอรี่ บี บี เดลิเวอรี่ ดอท คอม นะครับ วันนี้เรามาจะมาทำการตรวจวัดไดชาร์จนะครับ ของรถยนต์ Honda ซี อาร์ วี นะครับว่ามีการชาร์จปกติหรือเปล่านะครับผม ในการตรวจวัดไดชาร์จนะครับ เราจะต้องทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เปิดอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ที่ที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำ เช่นไฟหน้า แอร์หรือว่าวิทยุก็ได้นะครับ เปิด แล้วก็ตรวจเช็คในรอบเดินเบานะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เราจะเริ่มทำการตรวจวัดแล้วนะครับ ขั้นแรกก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับเปิดไฟหน้านะครับผม เปิดแอร์นะครับ เปิดวิทยุนะครับ ปกติแรงดันไฟฟ้าที่ผลิตออกมาจากไดชาร์จหรือว่า generator นะครับผมจะต้องมีแรงดันไฟฟ้าที่ไม่ต่ำกว่า สิบสามจุดหก ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นแรงดันที่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ แล้วก็สูงสุดนี้ไม่ควรจะเกิน สิบห้า โวลต์นะครับ ถ้าเกินนั้นก็จะถือว่า overcharge นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็จะเรียกว่า undercharge นะครับผม ตอนนี้เราเปิดอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้า แอร์ วิทยุนะครับ เราจะลองมาตรวจวัดแรงดันไฟฟ้าดู เราใช้ตัวมัลติมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ปรับไปที่ ดี ซี โวลต์นะครับผม นี่ผมปรับไปที่ ยี่สิบ ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนตัวนี้มาไปช่องโวลต์นะครับ แล้วก็วัดขั้วบวกขั้วลบปกตินั่นแหละครับผม รถยนต์คันนี้นะครับ ขณะรอบเดินเบานะครับ เปิดไฟหน้าแล้ว เปิดแอร์แล้ว เปิดวิทยุแล้วนะครับ สามารถชาร์จได้ถึง สิบสี่จุดหนึ่งสอง นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแรงดันที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ใช้ได้ชาร์จดีสำหรับรถยนต์ที่มีการชาร์จต่ำกว่า สิบสามจุดหก นะครับนะครับผมผลที่จะเกิดกับรถยนต์ของเราก็คือมันจะส่งผลให้กับแบตเตอรี่ทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยสั้นลงจากปกตินะครับผม เช่นแบตเตอรี่เราอาจจะใช้ได้ สอง ปีนะครับ ถ้าเกิดมีแรงดันไฟฟ้าต่ำหรือ undercharge นะครับ ต่ำกว่า สิบสามจุดหก นะครับ ก็อาจจะเหลือสักปีกว่าๆ หรือถ้าเลวร้ายกว่านั้นนะครับ ชาร์จได้แค่ สิบสอง โวลต์หรือว่า สิบเอ็ด โวลต์เลยนะครับ ก็จะส่งผลระยะสั้นเลยนะครับ แบตเตอรี่จะหมดไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องไดชาร์จของรถยนต์นะครับ สามารถโทรมาปรึกษาที่ บี บี Battery ของเราได้เลยนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาทุกวันทุกเวลานะครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ